วัดถ้ำขุนแผน ที่ผมใช้ นะครับก็รอถาม แต่ละหลวงพ่ออย่างหลวงพ่อที่ผมอะ คุยได้แน่สนิทแน่คือพ่อลีว่าลำทหาร อ่า นะ พ่อลีไปเสกที่ไหนเนี่ยท่านจะไปนั่งที่ธรรมาสน์ก่อนแล้วก็ บริกรรม คาถาอิติปิโสร้อยแปด นะลูกประคำที่พ่อลีใช้อ่ะ คือลูกประคำของหลวงพ่ออุตตมะ คุยกับหลวงพ่อลีหลวงพ่อลีบอกอืม ใช้ได้ใช้ได้ อาจารย์แขกมาถึง อ่านะฮะอาจารย์แขกบอกเลย โอ๊ตตอนที่เลี้ยวเข้ามาตรงเนี้ย เห็นพระยืนอยู่กับหมา เห็นพระยืนอยู่กับหมา ไปถามซิวัดเนี้ยมีหมาไหม ผมยังไม่รู้เลยครับคนในงานก็ไม่รู้ อาจารย์แขกบอกว่าที่เนี่ยน่าจะมีหมา ศพในสมัยก่อนจะมีศพกระดูกคนแล้วก็กระดูกหมา หมาเนี่ยเป็นผู้นำขวัญหรือนำดวงวิญญาณเนี่ยขึ้นไป นะรวมกันกับเทวดาบนฟ้าหรือกระแถน พอเวลา สักพักหนึ่งอาจารย์แขกเดินมาหาผมโอ๊ตวันนี้ดิ พาไปหลังพระพุทธในบน เขามีรูปปั้นหมาอยู่ข้างหลัง ผมยังตกใจเลย นะเป็นรูปปั้นหมาอยู่ข้างหลัง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นะครับ คราวเนี้ย ตอนนำพิธีกรรมอ่ะ อาจารย์เอกก็มาดู อีกวันหนึ่งอาจารย์เอกบอกว่าเฮ้ย ต้องปักธง ต้องทำธงแดงปัก ธงแดงก็คือแบบนั้นอ่ะที่ ที่ผมไม่ไปใส่กรอบ นะฮะ อาจารย์เอก นะฮะบอกว่า โอ๊ตฉันฝัน ธงอยู่ไหมลูก อ่ะไม่อยู่ไม่เป็นไร นะโอ๊ตฉันฝัน ฉันฝันว่าเขาลูกเนี้ย มีธงแดงอ่ะ ขึ้น ในฝัน อ่าเห็นธงแดงอ้าวโอเค อาจารย์เอกบอกว่า ต้อง ทำธงอ้าวได้ อาจารย์เอกก็ทำธงได้
ใช่
นะก็ทำธงขึ้นมาปรากฏว่า ทำไมถึงเป็นธงแดง เพราะธง ที่ปักขึ้นสำหรับกองทัพ ในการรบ นะ นี่อาจารย์เอกก็เลยทำธงแบบเนี้ย อันนี้เป็นผืนเล็กนะ
หุ่นเล็ก
อ่านี่รอยพุทธบาทแล้วก็มีสังตรงกลาง แต่ผืนใหญ่อ่ะขึ้นสิบหกผืนอ่ะโอ อันนี้ผมผมกลับกล้องไปให้
อื้อหือ
นี่ก็คือธงผืนใหญ่
โอ้โห ล้มเลย
อ่านะครับ
นี่นี่ฝั่งนี้นี่เอามาไหม
อ่ารู้แล้วครับรู้แล้วลูกอ่ะนี่อ่ะอยากโชว์อ้าวนี่
ฝั่งไม่ชัด อยากได้เพิ่งเคยเห็นธงรอยพระพุทธบาทครับ
คือพี่ๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยากได้กันนะขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะคราวนี้เขาลูกเนี้ย ผมก็ไม่เคยขึ้นนะ แต่งานวัดเขาสะพายแล้งเนี่ย สมัยเด็กๆอ่ะผมอายุเจ็ดแปดขวบอ่ะ พ่อผมก็ขับรถพาคนมาวัดเขาสะพายแล้งแล้วอ่ะ
อืม
อ่าเพราะงานวัดเขาสะพายแล้งงานประจำปีเป็นงานที่มีมาคู่กับงานพระแท่นดงหลัง
อืม
ถ้าขึ้นไปอยู่บนยอดเขานะครับเราจะมองไปเห็นพระแท่นเราจะมองเห็นเจดีย์ ยอดเจดีย์องค์พระปฐมเจดีย์ นะครับคราวนี้พอเวลา นะพอเวลาเข้าพิธีพุทธาภิเษก นะ ท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์มานะท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์มหาสุรศักดิ์มาเสกให้ก่อน นะล่วงหน้าหนึ่งวัน ท่านบอกว่าที่นี่ นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะ แล้วท่านก็เขียนพยัญชนะ เป็นรูปหน้าพ่อปู่ฤาษี อ่า ผมสัมผัสได้ตั้งแต่ผมไปตอนเย็นที่ท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์มาเสก พอเวลาถึงวันพิธีพุทธาภิเษกวันจันทร์ เสกในวันจันทร์ซึ่งมีฤกษ์จันทร์สามสร้อย คนที่คำนวณฤกษ์นี้ได้คืออาจารย์เอกนะ
อืม
ผมก็บอกอาจารย์อาจารย์แขก นะบอกอาจารย์แขก แบ่งธงมีไหมเดี๋ยวใจเย็นนะครับคุณให้รู้สิ่งที่ เห็นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องอยากได้ไม่ใช่ปัญหา รู้ว่ามีตังค์ แต่ว่าอยากให้คนอื่นได้รู้ด้วยก่อน ขอบคุณครับเดี๋ยวอดใจรอ อ่าเดี๋ยวอดใจรอนะครับเดี๋ยวจัดให้ ตอนเนี้ยอยู่ในช่วงตอนที่กำลังคุยเรามาคุยกันเรื่องอยากได้เดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้เลย นะครับอ่า คราวนี้ ผมอะ ถ้าอาจารย์คารวะที่ผมนับถือเนี่ย คืออาจารย์แขกลือศอก ส่วนนะ อ่านะ นะส่วนนะพระ ที่พุทธาภิเษก เหรียญที่นิมนต์มาแน่นอนครับ เป็นพระที่พุทธาภิเษก ชุดเดียวกับเสกเหรียญยันสามดวงพุทธาลัย วัดถ้ำขุนแผน ที่ผมใช้ นะครับก็รอถาม แต่ละหลวงพ่ออย่างหลวงพ่อที่ผมอะ คุยได้แน่สนิทแน่คือพ่อลีว่าลำทหาร อ่า นะ พ่อลีไปเสกที่ไหนเนี่ยท่านจะไปนั่งที่ธรรมาสน์ก่อนแล้วก็ บริกรรม คาถาอิติปิโสร้อยแปด นะลูกประคำที่พ่อลีใช้อ่ะ คือลูกประคำของหลวงพ่ออุตตมะ คุยกับหลวงพ่อลีหลวงพ่อลีบอกอืม ใช้ได้ใช้ได้ อาจารย์แขกมาถึง อ่านะอาจารย์แขกบอกเลย โอ๊ตตอนที่เลี้ยวเข้ามาตรงเนี้ย เห็นพระยืนอยู่กับหมา เห็นพระยืนอยู่กับหมา ไปถามซิวัดเนี้ยมีหมาไหม ผมยังไม่รู้เลยครับคนในงานก็ไม่รู้ อาจารย์แขกบอกว่าที่เนี่ยน่าจะมีหมา นะฮะ อาจารย์แขกว่า น่าทำพยนต์หมานะ อ่าวิชาพยนต์หมาเนี่ย เป็นตำราพระเวทโบราณและเป็นของที่นี่แหละ อ่าอาจารย์แขกบอกว่า อาจารย์ปืนวราชโดอ่ะ ตอนเนี้ย ก็ได้ทำวิชาพยนต์หมาอยู่ นะหมาเนี่ยเตือนภัยหมาเนี่ยรับ สิ่งไม่ดีต่างๆก่อนเราแทนเรา นะ แล้วพอนั่งสมาธิเข้าฌานเสกไปแล้วเนี่ย อาจารย์แขกบอกเลยมีมีพระพุทธบาทเนี่ยลอยเข้ามาในวัตถุมงคล เห็นเลยแล้วบอกเลยว่าเทพที่เนี่ย เป็นหมา คุณอย่าตกใจนะครับ นะเพราะว่าหมาเนี่ย ในอดีตหมาคือ ผู้นำดวงวิญญาณนะ หมาเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยในตามโบราณจะมีภาพวาดตามผนัง ถ้ำต่างๆผนังผาหินต่างๆเป็นรูปหมา แต่เราตีความว่าหมาเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ไม่ใช่หมาที่เห็นตามฝาผนังถ้ำอ่ะคือหมาเหาะลงมาจากอากาศแล้วคนอยู่ข้างล่าง เป็นรูปหมาเหาะลงมาแล้วคนอยู่ด้านล่าง ครับ หมาเนี่ยเป็นคนนำเมล็ดพันธุ์ข้าวจากสวรรค์ ลงมาในโลกมนุษย์ หมาเดิมเนี่ยมีเก้าหาง พอนำเมล็ดพันธุ์ข้าวจากสวรรค์เนี่ยลงมาโลกมนุษย์ นะเทวดาเนี่ยก็ขว้างอาวุธ ตัดหาง ออกไปแปดหาง นะแต่ก็นำพันธุ์ข้าวเนี่ยมาให้มนุษย์ได้สำเร็จ เขาจึง นะ เชื่อในเซนส์ อ่าเราเรียกว่าเชื่อในเซนส์ของ หมาที่เป็นเทพ เห็นไหมครับเวลาคนตายเนี่ยในสมัยก่อนนะเขาจะฝังไว้กับหมานะ ศพในสมัยก่อนจะมีศพกระดูกคนแล้วก็กระดูกหมา หมาเนี่ยเป็นผู้นำขวัญหรือนำดวงวิญญาณเนี่ยขึ้นไป นะรวมกันกับเทวดาบนฟ้าหรือกระแถน พอเวลา สักพักหนึ่งอาจารย์แขกเดินมาหาผมโอ๊ตวันนี้ดิ พาไปหลังพระพุทธในบน เขามีรูปปั้นหมาอยู่ข้างหลัง ผมยังตกใจเลย นะเป็นรูปปั้นหมาอยู่ข้างหลัง
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอส เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย